สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะครูเมย์ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนิ่มค่ะ
สวัสดีครับครูตามครับครูห้องเรียนดอกจานครับผมศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุดรธานีครับ
วันนี้นะคะคุณครูนะคะจะมาสอนเรื่องของการรับลูกบอลโดยใช้มือและลำตัวนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนเราจะไปเริ่มเรียนกันเรามารู้จักอุปกรณ์ก่อนนะคะ อุปกรณ์ของเราก็คือ นี่นะคะก็จะมีลูกบอลนะคะที่ใช้ในการทำกิจกรรมนะคะ เรามาเริ่มขั้นที่ 1 กันเลยนะคะ เริ่มจากผู้ปกครองนะคะ คอยช่วยเหลือเด็กก่อนนะคะ เรามาดูการช่วยเหลือเด็กในขั้นแรกก่อนนะคะ ผู้ปกครองนะคะจะมาอยู่ด้านหลังเด็กโดยที่จับมือเด็กไว้ก่อนนะคะ เราจะเริ่มจากการโยนบอลนะคะ ให้เด็กรู้จักรับบอลนะคะ นี่ค่ะผู้ปกครองจะช่วยให้เด็กรับลูกบอลประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะฝึกไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะสามารถรับเองได้ค่ะ ค่ะ ขั้นที่2นะคะ หลังจากที่นักเรียนเริ่มเกิดความชำนาญเพิ่มมากขึ้นนะคะ ผู้ปกครองนะคะจะลดการช่วยเหลือเด็กลงนะคะ จะให้เด็กรับลูกบอลโดยใช้มือและลำตัวได้ด้วยตนเองนะคะ เริ่มก่อนนะคะอันดับแรกค่ะ ค่ะ ซึ่งการรับนี้นะคะ นักเรียนอาจจะรับได้บ้างหรือไม่ได้บ้าง เราก็ฝึกฝนจนกว่าเด็กจะเกิดความชำนาญมากขึ้นค่ะ
ค่ะการฝึกนักเรียนนะคะรับลูกบอลโดยใช้มือและลำตัวนะคะเป็นการพัฒนาทางด้านร่างกายซึ่ง เป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะซึ่งส่งผลให้นักเรียนมีพัฒนาทางด้านร่างกายที่ดีขึ้นและสามารถดำรงชีวิตประจำวันได้ด้วยตนเองนะคะและกิจกรรมการรับลูกบอลโดยใช้มือและลำตัวนี้นะคะเพื่อให้นักเรียนเกิดความชำนาญและมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะท่านผู้ปกครองก็ควรฝึกที่บ้านอย่างต่อเนื่องนะคะ ท้ายนี้นะคะก็ท่านผู้ปกครองก็รับชมคลิปกันไปแล้วนะคะลองกลับไปฝึกและก็สอนน้องๆที่บ้านกันดูนะคะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะวันนี้ครูนิ่มครูเมย์ครูตุ้มตามต้องขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย